รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยร้านอาหาร Why Here Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา สตูดิโอถ่ายโฆษณา ภาพยนตร์ และจัดอีเวนต์
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการไส้เก
ไส้กิ่
ว
ว
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 4 โมงครึ่งนะครับผมวันนี้นะฮะผมเอาใจคุณเลยนะอย่างสมมุติเนี่ยเช้าๆเนี่ยเมนูหลักๆเนี่ยเคยลองทานแบบพวกปาท่องโก๋ไหมเคยทานปาท่องโก๋ปะ
อืม เคย
เคยไปตามไปร้านแรกนะครับเป็นสถานีปาท่องโก๋นะครับผมอยู่ที่โชคชัย4ซอย2นะครับไปกันเลยครับร้านแรกครับคุณผู้ชมไป
ไปค่ะ
วันนี้รายการไส้กิ่วอยู่กับสาวสวยสัญชาติเกาหลี จียอน ซึ่งแน่นอนว่าสาวน่ารักขนาดนี้มาถึงรายการแจ็คก็ต้องพาไปกินร้านอาหารอร่อยแบบที่เธอไม่เคยกินมาก่อน และนั่นก็คือร้านปาท่องโก๋ที่คนต่อคิวกันยาวเหยียดร้านแกงกะหรี่ราคาย่อมเยา และร้านอาหารไทยที่ได้มิชลินไกด์ซึ่งวันนี้มากับเมนูกัญชา อยากรู้ว่าจะน่ากินขนาดไหนเราไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับพาพี่สาวนะครับผมมาที่ร้านแรกเลยนะฮะ
ค่ะ ร้านปาท่องโก๋
ร้านปาท่องโก๋สถานีปาท่องโก๋แต่เราอยู่ที่โชคชัย4ซอย2ครับร้านนี้นะครับมีความพิเศษคือตรงที่ว่าเปิดมาแล้ว9ปีเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านนะครับคุณแจนและคุณบอลครับสวัสดีครับพี่แจนพี่บอลสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สถานีปาท่องโก๋
ครับ
นะฮะเปิดมาแล้วกี่ปีครับ
เข้าสู่ปีที่ 9 แล้วครับ มีอยู่ประมาณ 9 สาขาแล้วครับ
โอ้
ของเราจะมีปาท่องโก๋6รสชาติ
6 รสชาติ
มีแล้วก็มีปาท่องโก๋แบบมีไส้อีก3ไส้ครับ แล้วก็มีปาท่องโก๋ญี่ปุ่นอีก2รส
ครับ
ครับ แล้วก็มีตัวไส้กรอกอีก2แบบ
เขาบอกว่าถ้าใครมาช้านี่หมดไวมาก
มีเงินอย่างเดียวกินไม่ได้ครับ
อุ้ย
โอ้
เห็นไหมล่ะ
ต้องตื่นเช้าด้วย
อ๋อต้องตื่นเช้าด้วย
ต้องตื่นเช้าด้วย
ใช่ครับ
ร้านนี้มีชื่อว่าสถานีปาท่องโก๋ ความพิเศษของร้านนี้ก็คือความแปลกของปาท่องโก๋ที่มีมากกว่า10รสชาติให้เลือกเมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือปาท่องโก๋6รสชาติได้แก่ รสชาติโบราณแบบดั้งเดิมรสชาติแอลมอนด์ใบเตยเนยนมช็อกโกแลตงาดำที่ผสมรสชาติต่างๆเข้ามาในปาท่องโก๋แบบดั้งเดิม ปาท่องโก๋ญี่ปุ่น ที่มาพร้อมกับ dip รสชาติต่างๆให้จิ้มปาท่องโก๋ไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่ ปาท่องโก๋ใส่ไส้ที่มีทั้งไส้แฮมชีสไส้หมูสับผัดซอสอเมริกาโน่ ไส้กล้วยหอม นอกจากปาท่องโก๋แล้วยังมี dip ให้เลือกหลายแบบ บอกเลยว่าถ้ามาสายอดกินแน่นอน
เยอะมาก เยอะมากจริงๆ
เริ่มที่เมนูแรกเลยเป็นอันไหนครับ
อินค่ะ
อันนี้คือ original
เอา original ก่อน
Original อืม
อร่อย
แบบกรอบนุ่มในมากอ่ะ
ประมาณเนี้ย ใช่ครับของเรา
แล้วก็แบบบางด้วยค่ะมันไม่ได้หนามาก
ครับ ของเราจะเน้นให้มันฟูนุ่มไม่อมน้ำมันประมาณนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ของเราจะมีสังขยาสูตรพิเศษกับตัวนี้เป็นเนยนมสูตรสถานีปาท่องโก๋ที่พวกเราคิดกันขึ้นมาเองครับ
คิดว่าจะแบบเลี่ยนอะแต่มันไม่เลี่ยนเลย
มันมีความมันอ่ะมันหอม
เป็นสูตร
สังขยานี่ก็อร่อย
พิเศษที่เราทำเคี่ยววันต่อวัน
ครับผม
ด้วยมือ
ปาท่องโก๋นี่คุณผู้ชมปกติคือเราก็จะทานแป้งนะครับแต่อันนี้เขามีความเป็นแบบใส่ไส้นะครับหมูสับนะครับผม ต้องมาลองเพราะว่าร้านนี้นี่คือมีที่เดียวนี่
อร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยมากอันเนี้ย มาต้องสั่ง
จริง
เมนูนี้มาต้องสั่งครับ ปาท่องโก๋ไส้กล้วยนะครับราดช็อกโกแลตครับนี่ครับดูนะฮะ ดีมากคุณจียอนคล้ายๆกับโรตีอะนะ แต่มันมีความเป็นแบบแป้งคือปาท่องโก๋
ใช่แป้งปาท่องโก๋
อันนี้อร่อยเลยครับ
อันนี้คือแฮมชีสค่ะ อร่อยนะแบบกินง่าย ถ้าจะแบบยิ่งร้อนๆก็จะแบบยิ่งอร่อยเลย
ใช่
เฮ้ยแต่แป้งเขาดีมากจริงๆ
แป้งดี อร่อยมาก แป้งเขาเลยนะดีนะพี่เนาะเฮ้ยตัวโรยๆเขาแบบหวานพอดีอ่ะ
นุ่ม
อร่อยอ่ะ
แบบคนละ feel กับชูโรสเลยค่ะ
เราก็ทำให้มันใกล้เคียงกันนะครับ
นี่นะครับสูตรเฉพาะทางร้านนะครับคุณผู้ชม
ตัวนี้ก็ไม่มีขายในท้องตลาดไม่มี texture นี้ในท้องตลาดนะครับ
ดู texture ดู texture
ครับ
นี่ค่ะ มันญี่ปุ่นค่ะ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นสินค้าพิเศษของเราอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีขายในท้องตลาดเหมือนกันครับ
ครับ ฮะ ผมว่าคือเหมาะมากกับชื่อสถานีปาท่องโก๋
ครับ
มีทุกอย่างจริงๆคุณผู้ชมต้องมาให้ได้ครับผมที่นี่นะฮะอร่อยทุกเมนูเลยนะครับผม
สำหรับร้านสถานีปาท่องโก๋ตั้งอยู่ซอยโชคชัย 4 เมนูของทางร้านก็คือปาท่องโก๋ 6 รสชาติ ราคาอยู่ที่ 6 ชิ้น 20 บาท ปาท่องโก๋ญี่ปุ่น ราคาชุดละ 30 บาทปาท่องโก๋ใส่ไส้ชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 บาท ใครผ่านแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมานะครับ
ฝากร้านให้หน่อยค่ะ
สถานีปาท่องโก๋โชคชัย4นะครับผม ตอนเช้าก็จะอยู่ตรงโชคชัย4ซอย2ครับตี 5ถึง10โมงครึ่งครับผม ส่วนตอนเย็นก็จะเป็นสถานีปาท่องโก๋ยามเย็นอยู่ที่โชคชัย4ซอย3ครับผม เปิด4โมงเย็นถึง2ทุ่มครับ
ครับผม
ครับผม
อ๋อ
ส่วนใครที่สนใจสถานีปาท่องโก๋นะครับเข้าไปดูที่หน้าเพจสถานีปาท่องโก๋ได้เลยนะครับดูข้อมูลเผื่อใครติดต่อแฟรนไชส์ก็เข้าไปดูได้เลยครับผม
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับผมสถานีปาท่องโก๋นะครับเป็นร้านเด็ดร้านอร่อยนะครับผมรับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับ ขอบคุณนะครับพี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ นี่คุณจียอน
ฮะ
ร้านที่สองเนี่ยเป็นร้านแนวแบบข้าวแกงกะหรี่ซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยมันมีความแบบว่าแกงกะหรี่หลากหลายหน้าเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับพี่จียอนไปกันเลยครับ
ค่ะ วิธีการกินเส้นต้องห้ามตัดต้องกิน
ไม่ตายเร็วนะ